ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้
รางวัลแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจในครั้งนี้นะครับ นอกจากผมเองแล้วพี่น้องประชาชนชาวอำเภอวาปีปทุม ก็รู้สึกภาคภูมิใจกับรางวัลแห่งเกียรติยศในครั้งนี้ด้วย ในการทำงานของผมนั้น 34 ปีนะครับ ได้ คิดว่าการเป็นข้าราชการนั้นก็คือการใช้บทบาทหน้าที่ ความเป็นที่สุดของการเป็นข้าราชการในการสร้างบุญหรือทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติบ้านเมืองทำงานด้วยความโปร่งใสทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ และในวันนี้เราก็ได้แรงศรัทธามาจากพี่น้องประชาชนนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดที่ได้กรุณาส่งเสริมสนับสนุนให้ผมได้ขับเคลื่อนงานของอำเภอวาปีปทุมได้สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีนะครับ ขอบคุณครับ
ผมรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ รู้สึกได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงที่ได้รับ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นในครั้งนี้ ตลอดชีวิตการทำงานตั้งแต่เริ่มรับราชการมาในฐานะที่เป็นแพทย์จนมาเป็นผู้บริหาร สิ่งที่ผมยึดมั่น ในการใช้ปฏิบัติงานก็คือคำสอนของสมเด็จพระราชบิดา คือการให้ยึดกิจของเพื่อนมนุษย์เป็นที่หนึ่ง กิจส่วนตนเป็นเรื่องที่สอง ก็ยึดใช้เสมอมาครับ นอกจากนั้นก็มี คติอีกอย่างหนึ่งที่ยึดใช้เสมอมาก็คือ ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดครับ นี่ก็คือสิ่งที่ ส่งผลให้การปฏิบัติหน้าที่ ประสบความสำเร็จ ด้วยดีเสมอมาครับ ขอบพระคุณครับ
ฉัน มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ จากการที่ดิฉันรับราชการมา จำนวน 40 ปีนะคะ ดิฉันถือคติว่าให้ยึดกิจมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะคะ แล้วกิจส่วนตัวเป็นกิจที่สองและทำงานโดยเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้รับบริการทุกคนค่ะ
ตลอด 28 ปีของการรับราชการได้มุ่งมั่นทำหน้าที่ โดยมีคติ ประจำใจคือ ทำดี ทำทันที ทำด้วยหัวใจ ทำในสิ่งที่ถูกต้องให้ดีที่สุด เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และประชาชน โดยมี วิสัยทัศน์สำคัญก็คือ พัฒนาตนให้เป็นบุคคลในการเรียนรู้ สู่ความเป็นผู้นำมืออาชีพโดยแท้ แน่วแน่มั่นคงเพื่อองค์กรเป็นเลิศ เปิดประตูความร่วมมือ ยึดถือธรรมาสมานฉันท์ยึดมั่นความพอเพียง จะทำให้ผมตระหนักในการทุ่มเทเสียสละชีวิตนี้ ให้ดีที่สุด
ชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง สมที่เป็นข้าราชการ ของแผ่นดิน